กว้างเปิดก่อนไหมกูวันไม่ว่าง
ให้มึงฟังปะ
ฮะ
ไหวเปล่า
ยังไม่ได้เลยเหรอ
ไหวเปล่าถ้าไม่ได้ก็เอาวันเกิดเราโอเคเอาวันเกิดเรา
กูไม่เคยฟัง กู ยังไม่เคยฟังกูฟังที่ผับแค่รอบเดียวเอง
ถ้าเกิดเรา แค่นี้ก็แล้ว
แล้วมึงก็ไอ้นี่เว้ยแล้วมึงก็เปิดลง
ถ้าที่ได้
So Happy birthday
เดี๋ยวคืออะไร
รักกบไอเต้ากวิ้นเมามีของมิเกล
วันนี้วันเกิดใครอะ วันนี้วันเกิดใครครับ ได้หรือเปล่า อะไรนะ เจ้าแสบได้ยินพี่ปะ
หนูได้ยินแต่หนูไม่ได้ยินมิลิน อึ้งอยู่อึ้งอยู่อึ้งอยู่
ได้ยินหรือเปล่า
เออ ได้ยินไหมคะ
วันเกิดใช่ป่ะเราอะ
ใช่
อืม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
พอละ
ขอบคุณนะคะ
มีปัญหานิดหน่อยอ่ะ เดี๋ยวช้า
ไม่เป็นไร
สุขสันต์วันเกิดนะครับมีความสุขมาก ขอให้ มีแต่สุขภาพ ที่ดีแล้วก็มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตนะครับ
ขอบคุณครับ
อ้าวถ้าจะไม่อวยพรเพื่อนเหรอ
โอ้ยพรไปหมดแล้วเธออย่ามาเรียกหนูหนูแอบอยู่
อ้าวเหรอ
มิดมากมั้ง
มันจริงๆมันมี
ขอบคุณนะคะขอบคุณมาก
จริงๆมันมีมันใช้ลำโพงไม่ได้อะเจ้าสาวใช้ลำโพงได้เปล่า
หนูไม่มีอ่ะ
เลข
เลข ละเออสาเอ้ย82ครับ
ที่ให้ไม่ได้82ไม่มี
อืมอืมหนูเลข82นะ
เออพี่กิฟไม่ได้อะ
มันไม่ได้ดิ
อ่ะมานี่ ง่ายเลย ขึ้นมา อ่ะ อ๋อ
เออ
พี่พิมพ์ผิดอ่ะ เอาจากรถมาเร็ว
ออกแล้ว
รถบัสอ่ะ ทุกอย่างมันดีไปหมด
<laughs>
ทุกคนเซิร์ฟแตกปะเนี่ย เหมือนเซิร์ฟจะแตกเลยอ่ะ
ไม่นะ
เนี่ยแมวขยับดิ
ค่อยแบบ
เย้ทุกอย่างมันดี
เรียบร้อย
ไม่หายแล้ว
ไม่ยังอยู่ที่เดิม ไม่ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
หายแล้ว
ไม่ ทำไมนะ
ไม่เป็นไรก็เข้ามาก็ถือว่า happy birthday ไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวค่อยนั่งคุยกันนะมีอะไรจะคุยด้วยเฉย
ได้เลยครับขอบคุณนะคะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
หนูหายแล้วเนี่ยหนูเห็นพี่วินอ่ะ
ไม่หาย ตาแดงแล้วอ่ะ หายแล้ว หายแล้ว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 
ต่อได้ไหม
ได้
หายแล้ว
มาหนึ่ง
หายแล้ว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 
มาเราลองวางก่อนว่าได้เปล่า
ได้
วางไม่ได้จริงๆด้วย
ลากใส่ช่องไม่ได้ใช่ปะ
ลากได้แต่วางไม่ได้
ได้
มันหน่วง ตายอีกแล้วมั้ง ตายอีกแล้วใช่เปล่า
เห็น
ทำไมแต่วางได้ทำไมวางไม่ได้อะ
Connected. Sound muted.
ได้ยินไหม
สุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy Birthday ถึงแม้ฉันไม่มีของขวัญแต่เพลงนี้เป็นของเธอเองขอให้ได้ทุกอย่างที่ฝันให้ได้ในสิ่งที่หวังเวลาเธอไม่เหลือใครเธอรู้ไว้ว่ายังมีฉันสุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy Birthday ถึงแม้ฉันไม่มีของขวัญแต่เพลงนี้เป็นของเธอเองขอให้ได้ทุกอย่างที่ฝันให้ได้ในสิ่งที่หวังเวลาเธอไม่เหลือใครเธอรู้ไว้ว่ายังมีฉันขอให้เธอได้สิ่งดีๆ
ขอใส่เสื้อด้วยได้ปะ
เอาเลยครับ
เรื่องร้ายๆหายไปและฉันจะอยู่ตรงนี้จน
วันนี้วันเกิดนี่ เมื่อวานวันเกิดนี่
นั่นน่ะสิ
ไม่มีลมหายใจอยากได้อะไรก็ขอให้เธอสมปรารถนาให้เธอมีความสุขก็พอถ้าเธอรอจะรีบไปหาสุขสันต์วันเกิดนะครับ
วันไหนก็วันเกิดทั้งนั้นแหละ
Happy Birthday ถึงแม้ฉันไม่มีของขวัญแต่เพลงนี้เป็นของเธอเองขอให้ได้ทุกอย่างที่ฝันให้ได้ในสิ่งที่หวังเวลาเธอไม่เหลือใครเธอรู้ไว้ว่ายังมีฉันสุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy Birthday ถึงแม้ฉันไม่มีของขวัญแต่เพลงนี้เป็นของเธอเองขอให้ได้ทุกอย่างที่ฝัน
เดี๋ยวไปหมด
ให้ได้ในสิ่งที่หวังเวลาเธอไม่เหลือใครเธอรู้ไว้ว่ายังมีฉัน
ช้าสาวขยับมาข้างหน้ากันเถอะ ช้าสาวขยับมาข้างหน้าเร็ว ลองส่งลำโพงมาให้พี่หน่อยได้ไหมเลข23
ได้ไหม
ไม่ได้แล้วเอาไปเปิดแล้วแหละดีละ
โอเคแปด
เพลงนั้นเลยเพลงนั้นเลย ทุกอย่างเป็นใจไปหมดเลยอ่ะ
แพงด้วย
ใช่ของจริง
ถ้าสมมติว่า วันนี้เป็นวันเกิด ขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
Happy birthday and happy anniversary.
ขอได้ครับ
ขอให้วันนี้ย้อนไปเมื่อปีที่แล้ว
C9 right here. Happy anniversary และก็
แค่วันนี้
Happy birthday ขอให้อ้วนน่ะมีความสุขดีและไม่ท้อเลย คิดอะไรก็สมหวังวันนี้เขาเอาพร้อมไปอยู่ด้วยกันในทุกๆวันเขาขอแค่นี้ไม่พร้อมเท
ได้ใช่ไหม
Happy anniversary และก็ Happy birthday ขอให้อ้วนน่ะมีความสุขดีและไม่ท้อเลยคิดอะไรก็สมหวังวันนี้เขาเอาพร้อมไปอยู่ด้วยกันในทุกๆวันเขาขอแค่นี้ไม่พร้อมเท
วันนี้วันเดียว พรุ่งนี้ก็กลับไปเหมือนเดิม
ก็อยากจะอยู่
เดาได้ใช่ปะ
กับเธอให้นานที่สุดที่ทำได้ ตั้งแต่เจอเธอแค่ครั้งแรกก็ยังรู้สึกว่ามันใช่ เมื่อก่อนเจอเขาเธอยังแค่รู้สึกวันนั้นเธอยังไหวเธอบอกเสมอในทุกๆวันซีนายของเขาต้องทำได้
เอาเงี้ย
ได้
เธอแบบนี้อะมันไม่ถูกน้ำเสียงที่เปล่งยังจำได้ดีในตอนที่เขาว่าแกล้งไม่หยุดถ้อยวาจาที่พูดออกไปบาง
แค่วันนี้นะ
แค่
พรุ่ง
ครั้งมันอาจ
วันนี้เหรอ
นี้ก็กลับ
จะยังไม่ถูกที่เขาเชื่อฟังเธอมา
ไม่
ใช่
ตลอดก็เพราะว่าเขารักเธอที่สุด
ตลอดไปเหรอครับสรุป
โอ
ไง
้
โอ้ยไอตัวเล็กของ
ก็บอกแล้วไงว่า
<laughs>
เขาโตเต็มวัย
วันนี้ โอเคปะ
ที่ผ่านมานะพูด
ได้วันนี้ก็ได้
หยุดเวลาไว้
จริงๆนะครับ เขาคน
ของขวัญวันเกิดไง
เต็มใจ Happy Anniversary นะคะให้แบบเขามีอะไร พูดและเขิน
ได้ดิครับบีทำไมจะไม่ได้อะ
ร้องเป็นเพลงแล้วนะ เพราะเขามีใจ
คิดถึงจัง
โห ก็แบบว่าเธอเต็มเพลง งั้นหลังจากเพลงนี้ขอให้รวยๆเฮงๆ ถ้าเธออยากกินขนมแล้วเขาจะรัวเบงเบงและถ้าอ้วนอยากจะวงโปรดจะพาเจอตัวเป็นเป็นรักมากนะฐานะนั้นก็จะมีวันนี้กว่าเราจะมารักกัน ถ้าเธอหายไปแล้วจะขอหาทั้งวันหัวใจที่ไม่ค่อยผ่องตอนนี้เธอคอยชักนำ Happy Anniversary แล้วก็ Happy Birthday ขอให้อ้วนน่ะมีความสุขดีและไม่ท้อเลย
อ่า
คิดอะไรก็สมหวังวันนี้เขาเอาพร้อมไปอยู่ด้วยกันในทุกๆวันเขาขอแค่นี้ไม่พร้อมเท Happy Anniversary แล้วก็ Happy Birthday ขอให้อ้วนน่ะมีความสุขดีและไม่ท้อเลย
เสียดายจังกอดไม่ได้
คิดอะไรก็สมหวังวันนี้เขาเอาพร้อมไปเรียนหนังสือเก่งๆนะคะเขาขอแค่นี้ไม่พร้อมเทโอ้โห
เก็บไว้ให้กอด ตอนที่เรากลับมาเป็นแฟนกันดีกว่าครับ แบบว่าอยู่เซิร์ฟนู้นนะ
เอ้ย
เอาจริงดิ
โว้ย
มาสักทีเถอะ
C9 right here.
ทำไมอ่ะ
อืม
อยากให้กลับไปแล้ว
ไม่รู้เลย ก็น่าจะคิดถึงแหละมั้ง ไม่น่าจะแหละ คิดถึงนะครับ
คิดถึงนะคะ
แล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างครับบี
เหนื่อยมาก แล้วพี่ล่ะคะเหนื่อยไหม
โอ้ช่วงนี้มีแต่เรื่อง แต่ช่วงนี้กลับมาทำงานหนัก เหมือนเดิมเลยค่ะ
สู้ๆนะคะ
แล้วเป็นไงฟาร์ม
เหนื่อยมาก มาก มากๆ ขอกำลังใจหน่อย
เจ้ามีกำลังใจให้อยู่แล้วนี่คะ อยู่ข้างๆเสมอนะ หรือเปล่า
ครับครับ อันนี้ตัวเปิดเพลงเหรอ
ใช่มันต้องมีตัวเปิดเพลง แล้วสรุปเมื่อไหร่จะมา ที่วัด
อืม
หากเธอได้ยินเพลงนี้หากเธอได้ฟังเสียงนี้เธอคงรู้ดีว่าเป็นฉันที่ร้อง
ให้คำตอบไม่ได้
ก็อยากให้ช่วยหน่อยนะลองหลับตาแล้วฟังด
ตายไปแล้วมั้งู
เธอรู้ใช่ไหมฉันเขียนมาให้ใคร
อืม อะไรนะ
แอนเดอร์
บนโลกนี
ตายแล้วมั้งน่ะ
<laughs> อ๋อ
้ ที่มีคนเป็นล้านคน
แอบอยู่ในพุ่ม
จะมีหนึ่งคนเท่านั้นได้เป็นเจ้าของเพลงนี้แต่งให้เขา
คิดถึงนะครับ
ด้วยทั้งใจ
คิดถึงบรรยากาศแบบนี้นะ
ที่มี
ใช่
เพลงนี
ไม่ได้ขึ้นมาเลยนะถูกปะ
้ ฉันมีเธอ
แล้วก็ไม่เคยมากับใครเลย
ก็อยากจะมีของขวัญ
เฮ้ย
ที่ดูดี
ตาฝาดมั้ง
อยากจะมีเซอร์ไพรส์พร้อมดอกไม้ช่อใหญ่
อ๋อ ตาไม่ดีมั้ง รูปหนึ่งหรือว่าลิง
ก็คนคนนี้มันไม่ม
น่าเป็นลิงภูเขา
ีอะไร
ลิงภูเขา
มากมายอย่างนั้น สิ่งเดียวที่ฉัน พอจะมีก็คือเพลงเพลงนี
ก็อย่างที่บอกนะครับว่า
้
ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีนะครับ
ที่ร้องให้เธอฟัง อาจ
ใช่
แล้วก็สุขสันต์วันครบรอบนะครับ
ทำไม่ได้แต่ว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่ฉัน
สุขสันต์วันครบรอบนะคะหมิง
มี ก็คงทำได้แค่นั้นอย่างฉันก็มีแค่นี้ก็เท่าที่มีก็ทำให้เธอสุขหัวใจ มันอาจจะไม่เลิศรู้แต่อยากให้เธอรู้ไว้ว่าบนโลกนี้มีเธอคนเดียวที่ได้ไป
บอกแล้วอะไรก็เป็นใจ
นั่นน่ะสิ
ก็อยากจะมีของขวัญ
เป็นอย่างเดียวที่กอดไม่ได้แหละดี
ใช่ค่ะ
ที่ดูดี
นอนตากก็ไม่ได้ด้วย
เพราะ ว่ามันน่าจะเป็นแฟนน่าเป็นแฟนดีมั้งครับ
พร้อมดอกไม้ช่อใหญ่
มันเลยกอดไม่ได้
โอ
ก็คนคนนี้มันไม่มีอะไร
้ เอาหน้าของขวัญวันเกิดนะ
มากมายอย่างนั้น สิ่งเดียวที่ฉัน พอจะมี ก็คือเพลงเพลง นี้ ที่ร้องให้เธอฟัง วอนให้เธออภัยคนอย่างฉันเพราะไม่มีของขวัญ
ว่าแล้ว
ที่ดูดีและก็ไม่มีเซอร์ไพรส์
ไม่เป็นไรทีเอฟเฟกเข้าใจ
พร้อมดอกไม้ช่อใหญ่ ทั้งที่ใจก็อยากจะให้
เลขเลขอะไรครับ
อะไรเธอมากมายอย่างนั้น
เห็นไหม
สิ่งเดียวที่ฉัน
อะไรก็เป็นใจนะ
ใช่อะไรก็เป็นใจ
พอจะมีก็คือเพลงเพลงนี้ ที่เธอกำลังฟัง
แต่มันจะเป็นใจกว่านี้
ธรรมดาแต่ว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุด
ถ้าเรากลับมาคบกันจริงๆนะครับ
ที่ฉัน มี
ให้มันเป็นเรื่องในอนาคต
ของขวัญจากฉันก็คือเพลงเพลงนี้ ของที่เธอ
เฮ้ยโดนลิขสิทธิ์แน่เลยพวกเรา
เพราะว่ามันยังกลับไปไม่ได้ อย่าพูดเรื่องเศร้า นี่วันดีนะ
เราอะเศร้า
ข้อที อีกนิด วันนี้วันดี วันเกิดแล้ววันครบรอบ
ใช่แล้ว
สนุกเขาแหละ
เลื่อนรถไปเนี่ยสมองเนี้ย
อ๋อสนุก โอ้ย
รถพอหนุ่มพอหนุ่มเอฟเฟกต์ กูว่านะ ถ้าทีมงานเอฟเฟกต์ยังไม่ production เท่าไหร่
บนโลกนี้มีคนเป็นล้านคน ทุกคนมีเป็นล้านใจ ฉันก็ไม่ใช่ใครก็แค่คน โลกเราดูช่างกว้างใหญ่ ท้องฟ้าดูช่างกว้างไกล จะแปลกใจบ้างไหม มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือตั้งใจ มันเกิดขึ้นจริงๆหรือฝันไป การที่เรานั้นได้เจอกัน บนโลกนี้
เวลามันผ่านไปไวจังเลยเนาะ
ก็ไม่รู้จะพูดมันอย่างไรว่าหมดทั้งหัวใจที่ฉันมี
โอ้
ฉันเชื่อว่าสิ่งนี
ผ่านมานานมากแล้ว
้ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน
นั่นน่ะสิ
คือเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันได้รักเธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด
อ้า
ที่ฉันเคยได้เจอ
ช่างมัน
เธอ
วันดี
ใช่ค่ะวันนี้วันดี
คือเรื่องมหัศจร น วันที่ฉันบอกรักเธอ เหมือนฉันได้เจอทุกสิ่ง
วันนี้ต้องมีความสุข ใช่ปะ
เหมือนฉันได้พบความจริงในหัวใจ
ถูก
โชค
ฉันจะอยู่
ครับครับ
โชค
กับเธอ
ครับครับ
นับตั้งแต่นี้ไป
ครับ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 
และจะไม่ไปไหน มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือตั้งใจมันเกิดขึ้นจริงๆหรือฝันไปกับที่เรานั้นได้เจอกัน
อืม สนุกเขาแหละ
บนโลกนี้ ก็ไม่รู้จะพูดมันอย่างไร ว่าหมดทั้งหัวใจที่ฉันมี ฉันเชื่อว่าสิ่งนี้ คือเรื่องมหัศจรรย์
เพนกวินติดสัด
ที่เราได้พบกัน คือเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันได้รักเธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด
นั่นไง
ที่ฉันเคยได้เจอ เธอ
ไหลไปแล้ว
คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน คือเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันได้รักเธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด
แล้วนี่เป็นไงบ้างคะเหนื่อยมากปะ
ที่ฉันเคยได้เจอ เธอ
สู้ๆนะคะ
คือเรื่องมหัศ
เข้าใจไหม
จรรย์
โอ้
Happy birthday and happy anniversary. See I right here. Happy anniversary และก็ Happy birthday ขอให้อ้วนนั้นมีความสุขดีและไม่ท้อเลย คิดอะไรก็สมหวังวันนี้เขาเอาพร้อมเปย์อยู่ด้วยกันในทุกๆวันเขาขอแค่นี้ไม่พร้อมเท Happy anniversary และก็ Happy birthday ขอให้อ้วนนั้นมีความสุขดีและไม่ท้อเลย คิดอะไรก็